เอา เห็นเลยเราก็สิเอาไปใส่นี่นี่เนาะใส่ว่าใส่ก็สร้างใจยังไม่ว่าก็ฟัง
ลาบไปว่า
พอดีตัวว่าขวาไทยอย่างหวังมัน
ปลาไทยตัวนั้น
อืม
พอดีตัวว่าขวาไทยอย่างหวังพอดีต้นเดียวนี่
โอ้มีแต่ปลาไทย ปลาไทยกับปลาปลาขาว
เก เกล้วนๆ
โอ้
ลาบ
เลย
มีตัวสวยๆ
อยู่ในนี่เอาน้ำในซ้ำนี่
มีตัวสวยๆ โอ้ ตัวสวยๆ
เอาแก้เสียวแล้วทันทีเรียนเจ้า
ว่า จุ่มอื่นถึงว่าก็บ่มีบ่ขายแล้วคนนะว้าย
บ่เล่นดอกลูกมันหนาวเด้
ไปนอกมาอยู่นี่
จะเล่นเหรอ ที่จับปลาติ
คือคนนี้ คือคนนี้เอ็นแท้ ยายเอ็นดูตาโลดเนาะ
เอาเสื้อออกเอาเสื้อหมีออกเอาเสื้อหมีออกเอาเสื้อหมีออกก่อนเอาเสื้อหมีออกก่อน
อันไทยบ้าน นนนั่นอะไรตัว ไทยบ้านนนนั่น
เอาแขนเสื้อขึ้นด้วยเอาแขนเสื้อขึ้น เอาแขนเสื้อขึ้นก่อนลูก เอาปลาปลาเอาแขนเสื้อขึ้นหน่อย
นี่นี่เอานี่นี่เอา
แมวคือแขนเสียขึ้น
เอาคั่วปลาเลยเร็ว
บ่กลัว ยังเอาซ้ำไปทางนั้นก็ยังว่า นั่นเห็นว่าเจ้าก็บอกเอาซ้ำไปทางนั้นบ่ไป
อืมนั่น
เบิ่งมาแม่คั่วก่อน นี่นี่ เห็นตดไง
เอา
เก็บใจก่อน
โอ้
โอ้ยอุบาทแท้นี่โอ้ โอ้โหถือซ้ำบ่ล่ะ
ใส่มันถึกละ
ถือแต่โปรตีนนั่น
ตาที่หาคนจริงตามหาคนจริง
สี่ห้า เอาอัน
โอ้ตัวโตจัง
ตัวนี้โม่ไอ้สาวไปบ่ล่ะ
ทำไมมันดิ้นน่ะ
มันตายฉันแล้ว
มันดิ้นอยู่เหรอตัวนั้นน่ะ
มันตายเลยมันดิน
เอาระวังระวังระวัง
แล้วบอกแม่มันดินแล้วน่ะ
ระวัง
เอาของเจ้าหน่อยจะมาเอาของข่อย
โอ้เก่งมาก
ว่าจะไปสร้างวัด
มันดิ้นอยู่นะมันดิ้นอยู่นะ
นี่หวงว่าไปไปกล้วยมันตื่น เอามาแม่ตัวใหญ่น่ะมาแม่จับ นั่งหลายเหมือนไหนบุญล่ะเอาตาอีกวะตาเยอะตัว ตัวตัวตัว ครับ ตรงนี้เนี่ยอะไรมาเบิ่งป่าเร็วๆเนี่ยกลัวป่าบ่ มันเปิดน้ำไป
ป้าป้า
ขั้วเอาขั้วดีๆน่ะเห็นขั้วคือย่ายเห็นมันนี่ย่ายเห็นขั้วอยู่นี่ เขาจะผมตัวนะ ไปหันละ ก็อืม
ใส่ดีๆเอาใส่ดี
ว่าสุหมานเงินอยู่ที่ไหนหมูขึ้น ไปเอาเงินมีหลับป่ะ ไปซื้อปลา คือว่าเพิ่นมีเงินใบใหญ่คือติ
ๆไปไปไป
คือว่าติ
นี่เป็นไม่ไปจับใจไหม จับใจดีๆ เออ ไปไปเอื้อนยารัดขึ้นมาครัวปลาเลยเร็ว ไป ยารัดไปไหนยารัด ยารัดมาครัวปลาครับ
กว้าออกกว้าออกเขาเก็ดออก
งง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 งเลยงงเลย เว้ยมือดัง เสียใจกระตวง พอมีประเทศเจ้าเจ้า โอนที่หมู่บ้านนี่ละอันตัวพวกนี้เสือเอา เจ้าเอาพวกประเทศอยู่ในสามตัวอยู่เอาเรา พอไงนั่นนั่งพิงไปหันโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงข่อยก้อน เจ้าเจ้าว่าเจ้าเท้าประคอน เฮ้ยเอาไรเหี้ยโยนหยาดโยนหยาดเลย ฮะ
สร้างเขาไปหอดกุนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย หนักกว่าไทย เฮ้ยเฮ้ยเอา
เอาใส่ยี่รัดเร็ว
เอาให้ยายรัดเร็วเอาให้ยายรัดเร็วเอามาเอามา
ๆย่าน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 
เฮ้ย เฮ้ยเอาให้ยายรัดเร็วเอาให้ยายรัดเร็ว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 เอาให้ยายรัดเลยเร็ว
ย่าน ตายว่าปลากูนี่มันจะได้กินดีวะ
ไปเลย ไปเลยเอาเอาให้ยายรัดเร็วเอาให้ยายรัดเลย
ย่านย่าน
เอาไปเลยเอาให้ยายรัดเลย
อย่าอีหมูเด้อ
ไปเลยเอาให้ยายรัดเลยเอาให้ยายรัดเร็ว ให้ยายรัดไปกลัวเลยเร็ว เอาให้ยายรัดเลย
โอ้ยเบิ่งเอาขั้ว
เอาให้ยายรัดเลย
โอ้ยขั้วปลาแม่จังได
เอา ว่าเหนียว
ขั้วดีๆขั้วดีๆ
ว่าเหนียวเกียรติตรงว่าป่า